สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ใน Garry's Mod Battle กันค่ะ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราก็จะนำทั้งตัวโมเดลใหม่ๆ แล้วก็แปลกๆ ของ Skibidi Toilet กับเหล่าองค์กร Cameraman เอามา Battle Fighting กันนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า ว่าฝ่ายไหนจะแข็งแกร่งกว่ากัน ไปกันเลย นี่เราก็ไปโหลด mod ตัวที่เป็นโมเดลตัวใหม่ๆ แปลกๆ เข้ามาใหม่นะคะ อย่างตัวนี้เราจะเริ่มจาก Titan ที วี Man Upgrade Head Skill ค่ะ เรามาดูโมเดลของเขาก่อน โอ้โห เป้าตุงมาเลยรู้สึกว่าทั้งชุดของเขาจะเป็นเกราะหนังนะ หรือว่าเป็นชุดหนังนี่แหละ
แต่วันนี้นะตัวนี้เขาไม่ธรรมดาเพราะเขาถอดหัวถอดทีวีที่แขนได้ด้วย
แล้วเขาก็ยังจะมีดาบประจำตัวของเขาซึ่งเป็นพลังงานคอสีม่วงด้วยนะ
ไหนดูดิโหดจริงว้าว
เอาล่ะตอนนี้เราก็สิงเข้าไปในร่างของ Titan ที วี Man Upgrade แล้วนะอ๋อตัวนี้นี่เท่มากเลยปลดโหมดใช้แสงสีแดงได้ด้วย
โอ้โหนั่นกระโดดแล้วนะน่ะสูงจุง
กระโดดสูงได้ด้วย เหมือนจะค้างกลางอากาศนะเปล่า เดี๋ยวลองสู้กับเจ้าพวกตัวกระจอกนี้เฮ้ยเข้ามาเลย กี่ตัวเข้ามา โอ้โห มีการเตะกับต่อยถีบไปด้วย
โอ้โหทีเดียวตุยหมดเลย
อยากให้ฉายแสงนะ ตุยหมด <laughs> ดูท่าเดินดูท่าเดิน ว้าท่าเดินอย่างเท่เลยนะเนี่ย แล้วก็ให้มาสู้กับเจ้า G-Man เอ็ม เค ห้า ดีกว่าค่ะ โอ้โห หน้าตาอย่างเถื่อนนะดูดิ <laughs> ท่าทางจะผ่านมาหลายสมรภูมิรบนะเนี่ย
เกาะมันหนามากเลยดูสิหนาตึบตัวเบ้อเร่อเลย
เหมือนกับเขาจะมีเกาะหลายชั้นมากๆเลยนะ แล้วเกาะของเขาเหมือนจะทำจากคล้ายๆกับสายพานของรถถังด้วยล่ะ โอ้โห คิดได้ไงเนี่ย ดูดิ ซ้อนกันกี่อันกี่ชั้นเนี่ย
ถ้าจะโหดทีวีแมนถ้าจะสู้ไหวเหรอ
เอ้ยนี่ไงถอดหัวไปสู้แต่หัวมาทีหลัง
โอ้โหถอดก่อนเลย <laughs> หัวค่อยตามมานะ
หัวมาช้ากว่าตัว
เฮ้ยดูดิเจ้าโถส้วมมันเปิดล่อด้วย
เฮ้ยมันมีพลังบาเรียโล่ด้วยเหรอ
จะไหวไหมนะเนี่ย
อ๋อเปิดโล่บาเรียด้วยถอดหัวไปกัดเลย
ถ้าไม่ค่อยดีแล้ว
ทำไมหัวมาช้ากว่าตัวอีกอะ
น่าเลย
แล้วมันจะสู้ทันชาวบ้านเขาเอาปะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยติดซอกตึกแล้ว แต่ลองเข้าไปดิ เฮ้ย นี่สู้ระยะเผาขนเลยเนี่ย
เฮ้ยแน่จริงอย่าหนีเนี่ย
เฮ้ยทำไมมันลอยได้อะเฮ้ย มีเจ็ตแพ็คอยู่ข้างหลังเหรอ <laughs> ดูเหมือนกับว่ามันจะติดซอกตึกนะ แล้วมันพยายามจะใช้บาเรียป้องกันตัวอยู่ เดี๋ยวเราจะลากมันออกมาละกัน เฮ้ยนายอย่าหนีดิ เออเราไม่ได้หนี เราแค่เอิมหลงไปอยู่ข้างหลังอะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอุ้ย โอ้ นี่แบบยิงพลังงานคอสีม่วงเหรอ กระเด็นไปนู่นน่ะ
สุดยอดไม่น่าเชื่อเลยเขาจะชนะได้นะ
เมื่อกี้เขาสู้กันด้วยพลังงานคอ โอเค เรามาดูคู่ต่อไปกันดีกว่า คือไททันทีวีซอ มือของเขาเนี่ยเป็นมือใบเลื่อยนะ เหมือนกับเจ้าไททันคาเมล่ามาเลยแหละ โอ้โห ดูข้างหลังดินั่นมันอะไรอ่ะนั่นมันขาแมงมุมเหล็กเหรอที่อยู่ข้างหลังของเขาอ่ะ
อุ้ย เห็นแล้วขนลุกกันสยองจุงนี่เขาเป็นพระเอกจริงปะเนี่ย
และหน้าจอทีวีทำไมเงาวิ่งขนาดเนี้ย โอ้โหดูมือใบเลื่อยดิ แล้วดูขาเขาใส่สนับเข่ามาด้วยหรอ แล้วก็เลือกเจ้าบิวแทงดีกว่าค่ะเอาไปสู้นะ รู้สึกยังไม่เคยใช้ตัวนี้ไปสู้เลยนะ นี่มันคาบไปมาด้วยนะเนี่ย
โอ้โห เป็นรถถังมาเลย โอ้โห บาซูก้า missile พร้อม
ลายทหารพรางกันนะเนี่ย โอ้อาวุธเต็มพิกัด
มาผิดเรื่องมะเนี่ย
โอ้อันนี้ผู้พันมาเองหรือเปล่าเนี่ย
เยอะเกิน ใครจะไปสู้ไหวอ่ะ
ว้าตาขาวมากเลยนะเนี่ย เอาหลายๆตัวหน่อย ถ้าทางเลือดมันจะน้อยนะ ลองดูดิ ใบเลื่อยของนายเนี่ยจะใช้การได้ดีหรือเปล่า เฮ้ยมันเปิดโหมดฉายแสง
โอ้โหทีเดียวตายเลย
เฮ้ยยังไม่ได้ใช้ใบเลื่อยเลย
ไม่น่าเชื่อ
งั้นลอง spawn ใหม่ดิ อยากให้ลองใช้ใบเลื่อยนี่ไง
ฟลุกป่ะเมื่อกี้
ใช้ใบเลื่อยฟันแล้วเฮ้ยฟันแล้วพังเลย
ถ้าจะไม่ฟลุกแล้วถ้าทางจะของจริงนะเนี่ย อื้อหือโหดเกิน
ไอ้เจ้าบิวแทงนี่ถึงกับพังทันทีเลยนะ ถ้าโดนใบมีดแล้วก็ ใบเลื่อยของเขานี่คมยิ่งกับมีดเลยนะเนี่ย ทีนี้เราก็มาดูตัวต่อไปกัน Camera Strider Upgrade ตัวนี้ก็สวยดีนะ ดูดิ มีสามขาแต่ดูว่าขาของเขาแข็งแรงนะ ถ้าทางจะยิงปืนเลเซอร์สีฟ้าได้เนาะนี่ข้างหลังมี jetpack ด้วย ถ้าทางจะบินต่ำๆได้นะแต่ดูใกล้ๆดิโอ้ปืนหลายลำแสงหลายกระบอกกันนะเนี่ย
นี่มันเวอร์ชันอัปเกรดนี่นะ ถ้าทางจะโหดนะเนี่ย
โหดยูโหดยูเอาเป็นตัวนี้ก็แล้วกัน Skibidi Toilet Flying Container มาทั้งตู้คอนเทนเนอร์เอาเปล่าอ่ะ โอ้โหมาขนมาทำไม <laughs> อ๋อ ในตู้คอนเทนเนอร์อาจจะมีแบบเสบียงอาวุธอะไรบางอย่างนะของพวก Skibidi Toilet หรือเปล่า มันน่าจะเป็นหน่วยเสบียงอาวุธหรือเปล่าอ่ะ โอ้โหดูดิ <laughs> มากันเป็นคู่เลยนะ เฮ้ยมันลบมันลบ
เฮ้ยบินหลบแล้ว โอ้โหพลิ้วพลิ้ว
เฮ้ยมันลบมันลบ
นี่ไงแล้วเผาขน
ถึงตัวแล้วถึงตัวแล้ว
เอาแล้วชนแล้ว
เอ้า
อ้าวไปนู่นแล้ว
โอ้ยกระเด็นติดตึกไปแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราตามได้
ตามไปติดติด
เราตามไปดู โอ้โห ทั้งแทงทั้งยิงเฮ้ยขาแมงมุมเหล็กนี่ก็ใช้แทงได้เหรอเนี่ย
เจ้าส้วมสู้เขา กระแทกเข้าไว้
พยายามจะกัดกันน่าดูเลยวิแต่ว่าเลือดเยอะทั้งคู่เนี่ย สู้กันอยู่นาน
เอาไม่น่าเลย
อ้าว ไปซะละตู้คอนเทนเนอร์ของเขาแองแมงไปละ ยังไม่รู้ว่าข้างในของนายบรรจุอะไรเอาไว้อ่ะ โอเคทำดีมาก Strider Camera Upgrade ต่อไปจะถึงคิวของทีวี Strider Upgrade ค่ะ ตอนนี้เนี่ยเขาเอิมเป็นญาติกับคาเมล่าเปล่า เขาเหมือนกันเลยเปลี่ยนจากกล้องคาเมล่าเป็นทีวีนะ ดูดิเหมือนมาครึ่งตัวไงก็ไม่รู้แต่ว่ามันน่าจะเป็น Strider หรือว่าแมงมุมเหล็กเนาะ
แต่ที่สำคัญดูป้อมปืนเขาดิ อือหือ มีกี่อันกันแน่เนี่ย
น่าจะเปิดโหมดฉายแสงทีวีได้หรือเปล่า ต้องสู้กับ Astro Detainer มาแล้วเจ้าตัวนี้มันโหดมากเลยนะ เฮ้ยสวยอ่ะโมเดลเนี่ย Official เป๊ะเลย เฮ้ยแต่มันโหดนะ Strider ทีวีของเราจะสู้ไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ยจะเจอตัวแปรหรือเปล่านะเฮ้ยนายมีสูตรโกงหรือเปล่าอ่ะ ดูดิ มือของมันอ่ะ เป็นกระแสแม่เหล็กไฟฟ้าตั้งสามอันน่ะ
แต่พี่เคนได้ข่าวว่าตัวนี้มันโหดมากเลยนะ
ใช่โอ้ยยิงแล้วยิงกันแล้วเฮ้ยมันลบมันลบ
โอ้ยสูสีสูสีนี่ไงเจอจ้วงเอาไปแล้ว
มันบินลบมัน warp มัน warp โอ้ยโหดมาก เห็นเปล่าเขาบอกว่า Astro ตัวนี้มันโหดมากเลยแหละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปยอมมัน เอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันตัวเดิมไหมล่ะ ลองดูดิ โอ้ย ต่อให้ spawn เท่าไหร่ก็ไม่ทันมันนะแอสโทรมันไวกว่านะแล้วมันก็แรงกว่าด้วย
อือหือ ต้องรุมนะ
อ๋อลุมก็ไม่รู้จะไหวอะเปล่าอ่ะ ถ้าทางมันเก่งใช้เล่นนะ ต่อไปนะคะ คู่ต่อไปที่เราจะเลือกเนี่ย เอาเป็นเจ้า Detainer Arm Titan Camera Man ดีกว่านะ แล้วก็เป็นมือกระแสแม่เหล็กไฟฟ้า นี่สวยมากเลยดูดิ ตัวนี้ยังไม่เคยใช้สู้กันเลยนะ ดูท่ายืนเขาสักก่อนพร้อมไฟพร้อมบวกไปดูรอบๆ อุ๊ยชุดเท่มากเลยอ่ะ ดูดิ อุ้ยมีความเท่อ่ะ
แถมแขนเป็นเวอร์ชันอัปเกรดเป็นเอสโตด้วยนะ
นี่ลองดูดิไหวอะเปล่า แล้วก็เลือก Skibidi Toilet ก่อน เอาตัวนี้ละกันนะ คามิกาเซ่ <laughs> เอาเครื่องบินคามิกาเซ่ Skibidi Toilet ละกัน
เอามาบึ้มๆเลยอ่ะเอากี่อันเดีย
เอามาพลีชีพ <laughs> อันเดียวไม่น่าจะพอหรอก เพราะว่าเลือดมันน้อย อุ้ยมันเป็นโค้งเคียงแบบเนี้ย มันจะถึงที่หมายไหมอะ
จะไหวไหม
มีคามิกาเซ่นะเนี่ยดูดิ <laughs> เออเออเอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะยังไม่แหลกยังไม่แหลกได้อยู่ได้อยู่
ถ้าอย่างนั้นจัดไปสักสามสิบลำไปเลยอ้ำ
โอ้ยเยอะไปอะเปล่า เอาเอ่มเดี๋ยว
โอ้โห เต็ม <laughs> จะไหวไหมคอมเราจะไหวไหม
ว่ามันแหลก อุ้ยประจันบาน
โอ้โหตุ้มตามตุ้ม
คามิคาเซ่มากเลย
กระจายโอ้โหเละ
มีแต่ควันกับไฟดูไม่รู้เรื่อง
น่าดิ มีใครรอดมั่งอือหือสองลำสุดท้าย
ไอที่รอดอะตึกนะ โอ้ไอท่าน Cameraman ของเขาไหวอะเปล่าเพราะมันไม่โดนจังๆอะเนาะมันก็เลยไม่ตายอะเปล่าอะ
โอ้โหถึกเกินดูสิไม่มีรอยขีดข่วนเลยอะ
แล้วก็ต่อไปค่ะ เป็น Drill Assassin ดีกว่า ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ โอ้ Drill Assassin เฮ้ย ตัวเล็กแต่ว่าก็ดูแบบว่าน่ากลัวนะ
ในซีรีส์เขาโหดมากเลยนะตัวเนี้ย
อืม ตัวนี้ยังไม่ได้ดูเลยนะโอ้ยยังกับนินจาน่ะ แต่จริงๆเขาคือ Assassin แถมเขายังเป็น Drillman อีกต่างหากนะ
พกมีดมาด้วย
แล้วก็เลือกเป็นเจ้า Hybrid Sword Saw ดีกว่าเนาะไอ้ดูดิโอ้ตัวเล็กจุง ตัวมันแค่นี้จริงๆเหรอโอ้ย Mutant ทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะโอ้ดูดิ มือสองข้างของมันทำจากใบเลื่อยนะ
จะได้ไซส์เดียวกันไงสู้กันแบบสูสี
โอ้ดูดิ ไหวอะเปล่า
สูสีเปล่าไม่รู้
หลายๆตัวแล้วกันเนาะ ถ้าทางตัวเดียวจะตายไวไปนะ อยากให้มันสู้กันนานๆหน่อยอะเราก็เลยเพิ่มจำนวนเข้าไปสักห้าตัวแล้วกันโอ้กระโดดสูง
เอาละโอ้โหกระโดดมาโอ้โหอย่างเท่
Assassin เนี่ยต้องกระโดดได้ไกลอยู่แล้วอะเนาะ
โอ้โหเจอจ้วง
โอ้โหโอ้ขึ้นพลังสีแดง โอ้สุดยอด
อือหือตายเป็นหมู่คณะเรียบร้อย
นั่นเป็นอาวุธลับของเขาอ่ะนั่นน่ะ
โหดเกิน
มันเป็นอาวุธของ Drillman จริงๆเหรออ๋อมันเหมือนแบบอาวุธของเจ้าพวกแบบ Speakerman มากกว่านะ แล้วก็ต่อไปค่ะ พี ซี Man Rush หรือว่า Big พี ซี Man อันนี้ Big Rush ใช่เปล่า โอ้หน้าจอสีฟ้ามาเลยอ่ะ ถ้าทางนี้จะเก่งหรือเปล่านะ โอ้มาในชุดแต่งกายออฟฟิศ เราจะเพิ่มแบบหลายๆตัวนะ เพราะว่าตัวเดียวอ่ะมันน่าจะตายไวไปหน่อย
แต่เขาดูไม่มีอาวุธอะไรเลยนะจะไหวไหมเนี่ย
เขาอาจจะเปิดโหมดฉายแสงสีฟ้าก็ได้นะ ถ้างั้นเราเป็น Arena Laser แล้วกันเนาะ โอ้ ตัวนี้เหรอ ตัวนี้ไม่เคยเห็นนะ อืม น่าจะเป็นแบบพวกนักวิทยาศาสตร์ด้วยหรือเปล่าอ่ะ
ถ้าทางจะโหดอยู่นะดูดิยิ้มแป้นเลย
เขาใส่แว่นตามาเลยนะท่าทางจะสายตาไม่ดีนะ โอ้ ยิงปืนเลเซอร์ โอ้ย ไม่ถึงตัวมันโกงนี่วะ
โอ้โหถอยหลังยิง <laughs> โอ้โหขี้โกงนี่นะ
อุ้ยแย่แล้วแพ้ปืนเลเซอร์
ตายเกลี้ยงเลยสู้เขาทีวีแมน
สู้ไม่ไหวเพราะว่ามันไม่สามารถจะฉายแสงคมได้อ่ะโอ้ยแพ้แง่มๆอยู่แล้วล่ะ
หลับสเบยเลย
แล้วตรงนี้มาใช้ปืนเลเซอร์นี่เองแล้วต่อไปค่ะก็มาถึงรอบสุดท้ายเลยแล้วนะรอบนี้เราก็จะรวมเหล่าทุกตัวนะคะที่เราเนี่ยให้เอาไปสู้แล้วก็มาประชัน battle กับอีกฝ่ายนึงค่ะ
แต่อย่างนั้นต้องแก้มือหน่อยแล้วนี่วันนี้ทีมทีวีเข้ามาโหดมากเลยนะ
แต่ว่าต้องระวังเจ้าแอตโทรนะเพราะว่าแอตโทรมันโหดมากเลยแหละ
อะโดก็แค่โถส้วมมาน่ะเดี๋ยวก็บึ้มบ้ามบึ้มบ้ามตายหมดแล้ว
ใครบอกเราเจ้าแอตโทรเนี่ยมันตัวโหดตัวนึงเลยนะเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วเราจะต้องลองมา battle กันดูนะไม่รู้ว่าใครจะเหลือรอดเป็นคนสุดท้ายอะเนาะ
เอาแล้วอือหือตุ้มต้ามโอ้โหบึ้มบ้ามมองไม่เห็นเลย
พยายามสู้กันอยู่อุ้ยเหลือ Titan Cameraman เฮ้ยกระเด็นออกมาแล้ว
เฮ้ยเหลือเจ้าเอสโตกับจีแมน
โอ้แอตโทรอู้เฮ้ยไททันทีวียังอยู่
จะไหวไหมเนี่ยเอาแล้วสามต่อสอง
โอ้กระเด็นออกมาอีกแล้ว เฮ้ยช่วยเขาหน่อยเขาติดตึกเฮ้ย Titan Cameraman ยิงได้ด้วยโอ้ปล่อยพลังงานคอแล้วโอ้แต่ว่าก็ยังสู้ไม่ได้นะดูท่าทางยังไม่ไหว
โอ้โหมันยิงมาจากข้างหลัง อีกนิดเดียวลุมเลย
ไปรวมตัวกันตรงนู้นไปช่วยกันหน่อย
นี่สามต่อหนึ่งยังไงก็ชนะแล้วน่ะ
ช่วยกันลุมหน่อยแล้วช่วยกันลุม
เอาเลยจ้วงเข้าไปตีเลยอ้าวเฮ้ยไปแล้วหนึ่ง
อ๋อฮะ ไม่ไหวเลือดน้อยกว่าเยอะเลยแถมตีเบากว่าด้วย
เอาไปแล้วสองไม่นะ cameraman โอ้โห
โอ้มันว้าไปตี โอ้ไวมากไวมาก
จะไหวไหมเนี่ย
โอ้มันเคลื่อนไหวเร็วมาก
เรียบร้อยหลับสเบย
ไม่มีใครเหลือแล้วนอกจากเท่า Astro skibidi toilet Detenner เหรอ
สามต่อหนึ่งยังแพ้เลยเหรอเนี่ย
อ๋อโหดมากเลยนะนายอ่ะแต่แล้วเราก็ได้ผู้ชนะในวันนี้แล้ว โอเคจ้าเดี๋ยววันนี้เราก็เล่น Garry's Mod Battle ไว้แค่นี้กันเนาะ ถ้าชอบ Garry's Mod Skibidi Toilet แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย